เต
สาธุโนพันเต
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ
เอตานิ
เสนาสนานิ
เสนาสนานิ
ปัจจยทนานิจะ
ปัจจยทนานิจะ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
คุรุอุปชายะ
คุรุอุปชายะ
อาจริยานันจะ
อาจาริยานันจะ
ยาตกานันจะ
ยาตกานันจะ
ปุตตะทีตุ
ปุตตะทีตุ
สามีภริยานันจะ
สามีภริยานันจะ
เอตานัง
เอตานัง
เทวตานันจะ
เทวตานันจะ
สัพพะเวลีนัง
สัพพะเวรีนัง
กาละกะตานัง
กาละกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
เสนาสนะ
เสนาสนะ
หรือกุฏินกดาวหลังโน้น
หรือกุฏินกดาวหลังโน้น
และปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้
และปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อร่วมสร้างหลังคาศาลาหลังโน้น
เพื่อร่วมสร้างศาลาหลังคา
พร้อมภัตตาหาร
พร้อมภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ที่มาจากทิศทั้งสี่
ที่มาจากทิศทั้งสี่
ที่มาแล้วและยังไม่มาก็ดี
ที่มาแล้วและยังไม่มาก็ดี
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งเสนาสนะ
ซึ่งเสนาสนะ
หรือกุฏินกดาวหลังโน้น
หรือกุฏินกดาวหลังโน้น
และปัจจัยทั้งหลาย
และปัจจัยทั้งหลาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
ญาติและมิตรทั้งหลาย
ญาติและมิตรทั้งหลาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาทั้งหลาย
บุตรธิดาทั้งหลาย
แก่เทวดาทั้งหลาย
แก่เทวดาทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ